มากันที่เรื่องที่โอ้โห ละครเรือนก็ไม่เคยร้อนแรงน้อยลงเลย
ครับ
เรือนโชนแสงค่ะเรือนเขานี่ลุกเป็นไฟสมชื่อตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ล่าสุดนะคะหลวงประสิทธิ์ว่าพี่โฬมของเรา
อา
รู้แล้วว่าแม่เดือนพี่หญิงรฐาของเรา
อา
เมียใหญ่ผู้ที่รู้ทุกอย่างแล้วก็คอยจับตาดูทุกคนมาตั้งแต่แรกเนี่ยขังแม่ไพลินพี่กิ๊กเอาไว้ตอนแรกใครๆจะคิดว่าพี่กิ๊กจะมาเล่นน่าสงสารแบบนี้เนาะ
อืม ครับ
ขังเอาไว้ในห้องแถมให้อดข้าวอดน้ำทรมานสารพัดนะคะงานนี้คุณหลวงของเราก็เลยต้องประกาศกร้าวเลยว่า
ฮะ ครับ
ถ้าทำร้ายแม่ไพลินอีกจะไม่เอาไว้แน่นอนนี่อันนี้เหมือนเป็นการถูกลดทอนอำนาจ
อ๋อ ฮะ
แล้วแบบต่อหน้าทุกคนเลยไฟมันก็เลยแน่นอกไงมันแน่นอกไงแต่แม่เดือนก็ทำไมไม่สำนึกค่ะใส่
โชน
เออ
ร้ายคุณสินเอกใส่ร้ายน้องแจมบอกว่าเป็นต้นเหตุของไม้ติดไฟ
อ๋อ
คุณหลวงของเราจะเชื่อหรือเปล่าวันนี้
ครับครับ
แค่เล่านิดเดียวก็รู้สึกว่าไฟมันสุ่มละ เราต้องมาเจอกับนักแสดงของเรา
ค่ะ
ครับ
พี่โฬมแล้วก็พี่หญิงสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
ตัวต้นเรื่องมานั่งอยู่ตรงนี้
อินไหมทางนี้อินไหม
อินมากนะคะ
ตัว
หนูอินมากนะคะลูก
พี่คะตัวต้นถ้าสามีเรามีเมีย5
เออ
คน
มันต้องแบบใช่ไหมถ้าคุณลองมีดูไหม
มันไม่ได้ตั้งแต่คนที่สองแล้วค่ะ
เออ
ฮัลโหล
ไม่มีใคร
เราควรจะหยุดแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ถูกต้องอะเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปก่อนคือตอนนี้เรือนศิลาครามลุกเป็นไฟทุก
ครับ
EP เลยตั้งแต่ EP แรก
ครับ
ค่ะ
เราได้รับฉายาว่าเป็นตัวต้นเรื่อง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่โฬม
จริงๆมีภรรยาทั้ง5คนนะฮะถ้ามีคนเดียวอาจจะไม่เกิดเรื่องขนาด
ฮะ
ใช
นี้
อา
ค่ะ
่
นะฮะก็ จริงๆเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีธุรกิจเยอะอยู่แล้วก็เลยต้องมีภรรยาเพื่อเอาไว้แบบดูแลกิจการมันก็เลยเป็นปัญหา
อา
ประมาณนี้ครับแต่ว่า
ณยุคนั้นเนาะ
ดูแลไม่ดีใช่ดูแลไม่ดีไงฮะก็เลยเป็นปัญหาถึงทุกวันนี้
ใช่
ค่ะ เป็นตัวปัญหา
ก็
ปัญหา แต่ถ้าไม่มีคนหลวงคุณหลวงเนี่ยอาจจะเรื่องอาจจะไม่เกิดก็ได้
ใช่
อา
ก็เป็นตัวต้นเรื่องค่ะ
ถ้าเราลองมีเมียคนเดียวอะไรเงี้ยเรื่องอาจจะไม่เกิด
อาจจะไม่เกิด
ละครจบไวไปไง
ไวไปไวไปค่ะ
มันจะไม่มีเนาะ
แล้วในตระกูลเรือนทั้งหมดเนี่ยนี่คือเมียเยอะที่สุดเลยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมี 5
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถือเมียเยอะสุด
คนครับ
Guinness World Record มากันที่ บทเดือน
ครับ
ค่ะ
เราก็แรงตั้งแต่ EP
ใช
แรกๆคนเก่ลียดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คือแรงจนจบอะค่ะ บอกได้เลยว่าแรงจนจบแล้วก็ตัวเป็นตัวต้นเรื่องอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
ก็คือเป็นคนที่แบบว่าอยากจะฮุบอำนาจไปทุกอย่าง
อืม
แต่เขามีเหตุและผลของเขานะ ต้องดูต่อไปเรื่อยๆว่าเขามีเหตุและผลอะไรทำไมถึงต้องพยายามที่จะกดทุกคนไว้ให้อยู่ใต้อานัตของเขา
คือดาวรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยสุดท้ายจะจบแบบน่าสงสารอะ
โอ้
เราเดา
เฮ้ย
ย
อะ
เราอะดูละครเป็นนะเราอะ
เราเดาอะเราเดาอะตกลงเราจะได้เป็นคนดีบ้างไหม
ไม่บอก
อา
ไม่ตอบด้วยนะว่าไม่มีหรือ
ไม่บอก
เอาแบบเผื่อจะกลับตัวอะไรอย่างนี้
ว่ามี
เออ
ไม่บอก ไม่บอก
เออๆๆ
แต่นี่พี่หญิงเรามองข้างไม่แปลกใจที่จะมี5เมียนะคนเนี้ยเขายั่งหล่อยังดูดีอยู่
ใช
เนาะ
เลยหลังๆมาบอกว่าตัวเองมีวินัยในการดูแลตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะพี่โล
ใช่ค่ะ
จริงๆ ก็ดูแลตัวเองมาตลอดนะครับ10 ปีประมาณนี้ก็จะแบบทานอาหารแบบ
อืม
ตามที่เรามีโภชนาการของตัวเองอยู่แล้วแต่เป็นคนทานน้อยอยู่กองอาจจะทานน้อย
ยังไง
หืม
แปลก
แต่อยู่บ้านจะทานเยอะ
อยู่กองพวกเราก็คือทำไม
สูบค่ะใช้คำว่าสูบอย่าใช้คำว่าทาน
เหนื่อยพี่ควบคุมมันได้ยังไงคะ
พี่ลองอดใจไหวเหรอเห็นคนอื่นเขากินกันน่ะ
ก็พยายามหยิบยื่นให้นะคะพยายามหยิบยื่นให้ตลอด
ถูกพยายามเราก็กินบ้างมีกินบ้างแต่ว่าเราจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราต้องทานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
อ๋อมีถึงขนาดเป็นตารางเลยไหมฮะมื้อนี้
หนูอยากรู้
เมื่อก่อน
กินอะไร
จังเลย
มีเดี๋ยวนี้ไม่มีเมื่อก่อนเรารู้ตัวเองว่าเราต้องทานขนาดไหนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
มีแคลกำหนดต่อวันไหมคะว่าเราต้องกินไม่เกินเท่านี้
มันรู้สึกด้วยตัวเอง
เพราะมันทำมานาน
เราพยายามเช็คใช่เช็คตัวเองเช็คน้ำหนักเช็คแบบเป็นคนแบบค่อนข้างใส่ใจดีกว่าแล้วก็เลยต้องแบบรู้ตัวเองว่ามันเป็นปกติของเราอยู่แล้วแต่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะ
มันเป็นความ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนทางด้านของผู้หญิงเวลาเรารวมตัวกันอะเนาะ
ดีจังเลย
นี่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 
ใช
เรา
่
นี่นี่
ก็ต้องมีหู
อื้อหือกล้าม
อันนี้
ยอด
ตายแล้วพี่จริงจัง
โอ้โห
สุดยอด
มาก วันนี้เขานั่งเขาใส่สูทไงเราอาจจะไม่ได้เห็นความปูดขนาดนั้น
คุณก็เลยจะทำให้
ไม่ค่ะไม่ได้บอกให้ถอด
อ๋อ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 
Insert
อ๋อ
ภาพ
ขูดุมากกล้ามดุมาก
ใช่ พี่โลม
เห็นพี่
อันนี้มันนี้ภาพนี้นานแล้วนะนานมากแต่ก็ อาจจะนิดนึง
เอ๊ะ
แหมถ่อมตัวถ่อมตัว
ก็ยัง maintain ไว้ maintain
อยากรู้ว่ามันคืออันนี้เป็นวิทยาทานเลยถ้าสมมติว่าเราอยากจะดูแลตัวเองให้มันกล้ามมันชัด
ครับ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องลดอะไรยังไงบ้างอะ
จริงๆแล้วครับพวกคาร์โบไฮเดรตก็สำคัญทานที่จะทำให้กล้ามมันชัดพวกโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราผมก็จะทานโปรตีนเป็นหลักมากกว่าที่จะแบบ
ตายละ พวกเรามัน
อาหารหลัก
ทาน
ขาด
เราคืออะไร
แป้งอะไรอย่างเงี้ย
โซเดียมไม่ได้เลยอ่ะ
พวกเรามันขาดส้มตำไม่ได้ป่ะแม่
บ่ได้เลยอ่ะ
เมื่อวานก็กินส้มตำมานี่น่าจะบวมนิดนึง
โอ้
ฮะจริงเหรอพี่หมายถึง
หน้าบวม
โซเดียม
มันรู้เลยเหรอคะ
อะไรนะครับ
แบบไปกินอะไรใส่ผงชูเข้ามาคือ
ใช่ผมใช่มันจะแบบมันจะมีอาการทันทีเลยว่ามันจะ
มันจะตุ๋ยตามจะตุ๋ย
บวมขึ้นใช่ตามจะตื่นเมื่อวานก็ทานแบบของเค็มของเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยสังเกตตัวเองเลยค่ะ
ตุ๋ยก็ตุ๋ย
ตุ๋ยก็ตุ๋ยเลย
จิตใจเรามันต้องการมันขาดไม่ได้ใช่ไหมพี่หญิงแต่ว่าตอนนี้คือพี่หญิงอะสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆคือพี่หญิงอะเป๊ะอยู่แล้วแต่ว่าเห็นบอกว่าตอนนี้ห่วงสุขภาพคุณแม่
เท่านั้นเลยค่ะ ค่ะ ใช่เพราะคุณแม่70แล้วแล้วก็ดื้อมากไม่ทราบว่าใครมีคุณแม่อายุประมาณนี้ก็ดื้อทุกคน
ค่ะไม่ฟังทุกอย่าง
ใช่ไม่ฟังใช่เราไม่ฟังแต่จะฟังแบบคุณหมอมากกว่าเราอะไรเงี้ยซึ่งก็ถูกแล้ว
อ่า
อ่ะถ้าฟังคุณหมอมากกว่ายังโอเคยังดีกว่าฟังใน
ใช่ ใช่
TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ในกรุ๊ปไลน์อะไร
ในกลุ่ม
ในกลุ่ม
อย่างงี้ไหมฮะ
ไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ไลน์มี
เออ
ส่งมาให้ตลอดแม่ดูไม่ออกว่ามิจฉาชีพ <laughs> แม่ดูไม่ออกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเออเออ
เหมือนล่าสุดเพิ่งป่วยอีกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือจริงๆเขามีอาการไอมาเรื่อยๆคุณแม่มีปัญหาที่ปอดอยู่แล้วมาเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะห่วงตั้งแต่มีโควิดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ล่าสุดก็คือเมื่อพุธที่แล้วนางก็ไปหาหมอแล้วนางก็ไปพ่นยาใดๆอะไรเงี้ยก็ส่งรูปมานะว่าแม่พ่นยาแล้วนะอะไรเพราะรู้ว่าเราเป็นห่วงเราทำงาน
ค่ะ อืม
กลับมาก็มากับถุงยาจากโรงพยาบาลแต่ใดๆก็คือไม่กิน
อ้าว
ไม่ยอมกินยาเพราะว่า
เอา เพราะ
คือหญิงกับพี่ตุลเป็นไทป์ที่ไม่ชอบกินยา
ครับ
คือจะเป็นไทป์ที่อยากให้มันฮิลด้วยตัวเองอยากให้ภูมิมันเพิ่มเองด้วยวัยเราแบบนี้แล้วเราออกกำลังกายเราเจอแดดเราดื่มทานอาหารอะไรเงี้ย
ภูมิต้านทานดูแลเอง อืม อืม อืม
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำเหมือนเราบ้าง
อ๋อทำเหมือนลูก
โอ้โห
เห็นว่าหญิงกับพี่ตุลหายเองได้อะไร
แต่มัน คนละวัยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยแต่เขา70แล้วไง
โอ
ครับ
จนประมาณเสาร์อาทิตย์ที่แล้วตัวร้อนค่ะ
้
อืม
ก็เลยสั่งให้แอดมินไปเลยก็นอน
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลไป2 คืน
โอ
ค่ะ
ใช่ต้องแบบให้ยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
เอ
เพราะว่าคุณแม่อายุ
คือล่าสุดนี้คือเป็นอะไรนะ
เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะใช่
โอ้
แล้วคุณแม่
คนเป็นเยอะด้วย
มีปัญหาที่ปอดด้วยอาจจะ PM ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมาที่มี PM เยอะแม่ก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากไงคือเป็นคนพูด
ครับ
ความเคยชิน
เก่งไง ความแบบเธอเป็นยังไงล่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่หน้ากาก
อะไรอย่างเงี้ยจะ
อ่าอ่า
แล้วมันเหนื่อย
ใส่ถอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอเข้าโรงพยาบาล2วันบอกโอเคแม่จะใส่แล้วแม่จะใส่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอยู่โรงพยาบาลก็เหงาไง2วันก็แบบดูทีวีก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรดูเรือนชนแสงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อ่า
โอ้ละครเราก็
แล้วก็ไลน์มาในกลุ่มมาเธอทำไมทุกคนต้องคิดว่าเป็นลูกฉันถ้าไม่ใช่นะ
อ๋อแม่น้อย
ถ้าไม่ใช่นะฉันจะฉะให้หมดเลย
โอ้ ยปกป้อง
คุณแม่อิน
แม่เดือน
หนูทีม
แม่อิน
เออ
นี้นะเพราะหนูคิดว่าไม่ใช่
มาก
อ้าวอ้าว
หนูก็คิดว่าไม่ใช่
ไม่บอก
เออ
แล้วอาการตอนนี้ก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ stable แล้วเนาะ
ดีแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะใช่ค่ะ stable แล้ว
เห็นบอกว่ามาถึงเรื่องของกองเรือนโชนแสงบ้างพี่หญิงเคยบอกว่าสงสารพี่โลมากที่ต้องอยู่ในแก๊งสาวๆ
ค่ะ ใช่คือเรื่องนี้ละครเรื่องนี้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายต้อง
เยอะ
ครับ
บอกเลยผู้หญิงเยอะมากแล้วก็ผู้ชายเนี่ยหลักๆมีแค่3ก็คือพี่โลม
มาก
อืม
แจมแล้วก็ทอย
พลอย
อ่า
ซึ่งแจมกับทอยอ่ะเขาวัยเดียวกันเขาก็
เอ๊ะ
เอ๊ะแปลว่าอะไร
ไม่ต่างกันมากจริงๆไม่ต่างนิดหน่อย
เอาไม่ถามว่าหมายถึงว่าเขาก็จะพูดเรื่องใกล้ๆกัน
อ่
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะจับกลุ่มกันอยู่2 คนในขณะที่พวกเราก็คือ
า อ่า
ผีกิ๊กเองหญิงเองพี่เป้
อ่าอ่า
อ่า
พี่นุกใช่ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบโห
อ่า
enjoy กินฉ่ำใครเอาขนมอะไรมาคุยกันอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออ
คนนี้เขาก็จะนั่งนิ่งๆนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในมุมมืดๆดูบ้างวันนี้ก๊อฟคนนี้เขาตียังไงเขาเป็นแบบโปรก๊อฟไงเขาก็จะมาเปิดดูไถ่
อ๋อ อ๋อ แก้ตัวไม่ทันเลย
จริงไหมผมก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเสียงดังได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาผมจะนั่งดูอยู่เงียบๆผมก็บอกทุกคนนะผมใช่ผมก็แบบผม
เออก็ฟังอะเนาะ
เออ
ก็เห็นเขามีความสุขเขามีความสุขแล้วก็
แล้วเราก็แบบ
เราก็สนุกอยู่เงียบ
นั่งอยู่ได้ใช่เราอยู่ได้ทุกคนจะแบบ
แต่เราก็เห็น
ๆอ่า
เกรงใจเลยนี่เลย
เขาแล้วเราอยากให้ joy ไงคือเราอยากให้กองมันสนุกนึกออกไหมเราก็พยายามพี่โลมมากินข้าวสิอะไรอย่างเงี้ยพี่โลมมากินอันนี้พี่โลมครับ
เออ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  เออ
อาหารอีก
โอ้แต่เขา
ครับ อะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นผู้ชายเรียบร้อยจริงๆเนาะ
ดูได้
ใช่เขาจะแบบ เป็นแบบนิ่งๆแบบได้
เออ
ดูเป็นคนมีสกุลลุนชา
ใช่ ดูสมแล้วที่เป็นคุณหลวง
ไม่จริงๆ
แล้วแบบเวลาแอบดูเขาว่าเขาเล่นอะไรเขาก็จะดูนะว่าแบบกอล์ฟตีโปกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยหมุดแบบ
อ่ะ เออ
เห็นแค่นั้นใช่ไหม
เห็นแค่นั้น
แสดงว่ามีดูอย่างอื่น
จริงๆอย่างอื่นก็มี
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณครับ
เห็นแค่นั้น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 
ขอบคุณที่พูดแค่นี้
มีมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดขึ้นมาก็คือไม่ได้แบบไม่ถึงขั้นไม่คุยกับเด็กนะก็
เออ
จริงๆผม
คุยได้เหมือนกันกับแจมกับพลอยใช่ไหม
กับแจมคุยได้เพราะว่าก็เคยนั่งคุยกันนะครับแบบน้องชื่อละชตะเหมือนกัน
อืม อืม อ๋อ
ผมก็ละชตะ
ใช
อ๋อ่ เออใช่ใช่
แค่เขียนคนละแบบ
แต่ว่าใช่คนเขียนคนละแบบแต่ความหมายก็คล้ายกัน
อืมอืม
อ่า
ก็เลยคุยในเรื่องในแบบตอนที่เราอายุเท่าเขาเราชอบอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยก็มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
อ่า
และถูกต้องในวันที่เราอายุเท่าเขาเราก็เราก็เป็นเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
ชีวิต อ่า อ่า
อ่า
แล้วมีคำแนะนำอะไรเขาไหมคะ
โอ้ยอย่าเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะแย่เหมือนผมนะช่วงนั้นนะอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ เห็นบอกว่าชอบอะไรเหมือนกันนี่คือชอบอะไรคะ
ไม่บังอาจ
กับแจม
รถ อาจจะชอบธรรมชาติมีปืนบ้างอะไร
อืมอืม
เป็นแบบกีฬาแบบ
แมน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 
นิดหน่อยแค่กีฬาแค่นั้นเองแล้วก็แบบก็ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้
แม่ อ๋อใช่แต่พี่ก็ไปคุยเรื่องก๊อฟกับทอยไง
ใช่ทอยต่อด้วย
ใช่ทอยเขาก็
พี่ก็คุยกับคนอื่นบ้างจริงๆแหละ
ใช่ครับ
เออ
มีจุดเชื่อมอยู่
มี
อ่า
มีแต่ว่าเรื่องจุดเชื่อมทางส้มตำฝั่งนู้นอาจจะยากหน่อยเพราะว่าคุมโซเดียม
ค่ะ ใช่แต่ว่าแม่ไปก็กินไหมวันนั้นแม่น้อยเอาไปเลี้ยงกองทาน
ทานผมทานนะผมทาน
อุ้ยหนูอยากกิน
เขาก็ทาน
อร่อยอร่อย
มั่งอ่ะ
อยู่ใช่ ต้องเล่นละครเรื่องเดียวกันค่ะ
โอ้ยเราสามารถเป็นพี่น้องกันได้เลยนะแล้วเป็นแม่คนเดียวกันได้เพราะว่าหนูก็หน้าเหมือนแม่น้อยมีแต่คนบอก
ได้เลยนะคะ ใช่ ใช่แล้วก็หน้าเหมือนกันหน้าใครเหมือน
เหมือนปะล่ะ
อันนี้บอกผู้ใหญ่หรือบอกใครหรือ
ความแบบเหมือนแม่น้อย
ใช่ค่ะรบกวนช่องวันพิจารณา
เปล่าฮะ
หนู
ด้วย
พูดลอยๆเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับละครเลยสักเรื่องนะคะ
เออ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 
อ่ะเลิกขายงานตัวเองก่อนกลับมา
ครับ
ค่ะ
คุยเรื่องตรงนี้ก่อนเห็นบอกว่าเราก็ enjoy กับน้องแจมเพราะว่าเรื่อง food support
โอ้เขามีแฟนคลับมาทุก
ใช่ ทุกๆหลายๆหลายๆคิวเลยค่ะใช
ทุก หลายคิวใช่ก็มี่แบบมีอาหารมี food truck อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
ใช
ได้ทานของอร่อยไปด้วยทุกคนก็ได้ทานก็ได้อิ่มกันทั้งกอง
่ ใช
อิ่มเ
ใช่ครับ
่ใช่
อม
เออ
ค่ะได้เกือบหลายคิวเลยนะเกือบจะทุกคิวเหมือนกันน่ารักมากๆเราก็อิ่มกันไปเลย
ครับ อืม
ถ่ายไกลแค่ไหนกูทักก็มา
อ่า
ไปใช่ถ่ายรูปสนุกเลยบางวันมาเหมือนเป็นแบบเป็นอีเวนต์เลยค่ะสองข้างอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อ๋อ
หรอโอ้น่ารักจัง
มากใช่
คือแฟนคลับแจมน่ารักมากจริงๆ
เลยอ่ะ โอ
ใช่ค่ะ
้
เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอยากถามพี่โฬมอย่างหนึ่ง
ครับ
เหนื่อยไหมคะกระอักเลือดบ่อยมาก เหนื่อยไหมในเรื่องอ่ะ
จริงๆในละครมีฉากที่แบบว่า มันฝุ่นมันเยอะอยู่แล้วนะในแบบในสตูในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเลือดมีเราก็ต้องแบบมี
ใช่ใช่
เออ
กระอักเลือด
อืม
ต่อหน้าลูกซึ่งก็ ฉากนั้นน่าจะมีสักร่วม2 ชั่วโมงกว่า
โอ
ใช่นาน
หลาย
้
มากค่ะ
คัดมาก
เลือดอยู่เนี่ยค่ะ
ใช่เขาบ้วนใส่หน้ากันอยู่นั่นเนี่ยครับสนุกสนานกันไป
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเนี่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 ย
โอ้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 
ใช่อันเนี้ย
เนี่ย
โอ้โอ้ยมาแล้ว
เออ
คือ
โอ๊ยโอ๊ย
ในโกดังคือฝุ่นเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
อันนี้เรื่องจริง <laughs> หลังๆมาเริ่มเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เราเริ่มมีเรื่องจริงผสมแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเหนื่อยแค่ไหนได้กินขนมจากพี่หญิงบ้างไหม
ได้ทานตลอดนะครับจริงๆที่กองอ่ะน้องกระติบก็ทำขนมมาให้ทาน่
ใช กระติบก็
ใช่กระติบ
เขาทำ
ชอบ
อ๋อเขาเป็น
ขนมมาให้ทาน
ใช่
เชฟอยู่
ตลอดอยู่แล้ว
เขาเป็น
แล้ว
ใช่เราก็แบบได้
เชฟ
เขาเป็นเชฟ
กินผู้หญิงก็เอาของมาทุกคนก็เอาของมาแชร์กัน
ใช่
ในกองถ่าย
ส่วนใหญ่พี่หญิงเอาอะไรมา
กระติบเขาจะเป็นสายฝรั่งไง
อ่า
เราก็ขนมต้มสุดๆขนม
ขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใส่ไส
ไทยหนูเป็นคนชอบกินข้นมใส่ไส้ขนมต้มหรือว่าแบบข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบกินขนมไทยอ่ะเพราะมีความเชื่อว่าขนมไทยไม่อ้วน
อ่า เออ แต่
โอ้โห
พี่โฬม
พี่โฬม
พี่โฬมหันมองหน้า
พี่โฬมขนมข้าวต้มมัดมันมาจากข้าวไงมันน่าจะย่อยง่ายไง
แต่ อันนี้ความคิดเราเองใช่ไหมหรือว่า
เป็นการแบบหลอกตัวเองเพื่อให้กินของอร่อย
เพื่อสบายใจ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเป็นขนมฝรั่งขนมปังมันเป็นคาร์บไงมันเป็นแบบว่าแป้งที่เป็นแบบว่าแปรรูปใช่ไหมแต่ว่าขนมไทยข้าวข้าวต้มมัดมันยังเป็นข้าวอ่ะ
อืม เออ
แสดงว่ายังไม่เห็นตอนที่เขาเอาไป
ข้าวๆอร่อย
ข้างในก็เป็น
กวนกับน้ำตาล
วันหลัง
กล้วยก็เป็นผลไม้
ใช่ มันแบบจบเลยไง
เออจริงว่ะหรือว่าเราควรลดความอ้วนด้วยข้าวต้มมัด
วันหลังเอามาให้ทานอีกหน่อยนะครับจะได้เรื่อยด้วย
โอ้โห
จริงอันนี้สนับสนุน
เออ พี่โฬมอดใจไหวจริงๆใช่ไหมไหนจะ food truck ไหนจะขนมไหนจะเชฟทำอะไรมาเชฟกระติบ
ใช่
ไม่ไหวก็ทานเรื่อยๆขึ้นขึ้นลงๆครับน้ำหนักแต่ว่าที่กองเนี่ยจะมีกิจกรรมเยอะมาก
อา
ทุกเทศกาล
ที่พูดได้และพูดไม่ได้
เอออ่ะที่พูดได้อ่ะที่พูดได้
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมามีอะไรนะที่เขามีแบบ
เออ
มีลอยกระทงด้วยแก๊งเรามีลอยกระท
มีลอยกระทงก็มีอาจจะมีกระทงมาให้ลอยด้วยมีเต่าให้ปล่อยมีปลาให้ปล่อย
งใช่ ใช
มี่เต่าให้ปล่อยมีทำบุญไปอีก
มีทุกอย่างทุกเช้าจะมีของ
คือ location ของเราอะค่ะด้วยความที่มีมันใกล้ธรรมชาติมากพี่ๆจะมีพี่สวัสดิการหนึ่งพี่พลล่าเขาจะมาแล้ววันนี้น้องหญิงอยากจะปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลปล่อยปลาหมออะไรไหมคะ
เออ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินเรื่อง
เฮ้ย
ใช่มีครับมี
นี้เลยอ่ะ
จริงก็มีปล่อยเต่าบ้างแล้วก็มีปล่อยปลาหมอปล่อยปลาไหลอะไรเงี้ยแล้วก็มีสวดด้วยนะมีบทสวด
สะเดาะเคราะห์กลาง
มีบทสวด
สะเดาะเคราะห์
กอง
ให้ด้วยทุกอย่าง
เลย
นี่คือทำกันในกอง
ครบ ทำในกองครับ
ใช่เพราะเขาก็จะมีแบบว่ามีแม่น้ำบ้างมีคลองมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็จะขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
location ด้วยว่าเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรอย่าง
ใช่ ใช่
อ๋อ
บท
ค่ะ
นี้เนาะ
โอเค
มันเครียดหรือว่ายังไงฮะทุกคนเลยต้องหากิจกรรมอะไร
มูหน่อยมูหน่อย
ไม่รู้ว่า ผลบุญมันก็เลยทำให้พวกเราสนิทกัน
ให้ทำบุญร่วมกัน
อ๋อ
ใช่
ให้ทำบุญร่วมกัน
ใช่ค่ะ
โอเค
เออๆ
อะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากคุยยาวเลยนะสนุกมาก
ครับ
แต่เดี๋ยวต้องให้ทั้งสองคนฝากละครนิดนึงค่ะว่าต่อไปจะเป็น
ค่ะ
อืม
ยังไงร้ายนักนะ
พี่โฬมเลยค่ะ
จริงๆมันก็มีเรื่องราวตลอดทุก EP อยู่แล้วนะฮะว่า
ค่ะ
แล้ว EP นี้ก็น่าจะปะทุขึ้นอีก
ใช่
นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นเรื่องเดี๋ยวต้องไปตามดูดีกว่า
ใช่
ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ
ถึง เอ๊ะ
โยนตรงๆ
คุณคะก็คือเป็นตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยบุญญาอยู่แต่หญิงจะ
ไม่ได้ดู
อา
บอกเลยนะขนาดนักแสดงด้วยกันเองเล่นด้วยกันเองยังสนุกเลยอะ
อืม
บทเนี่ยมาใกล้จะจบแล้วอะเราเวลาเราอ่านบทอะค่ะด้วยความเป็นนักแสดงเราจะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยมันใกล้จบแล้วแหละ
อ่า
แต่มันดันพลิกอีกอะคือมันจะจบแต่มันไม่จบจะจบคือต้องบอกว่าทุกตอนทุก
อืม นี่ไง
EP เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่ามันมีจุดเปลี่ยนแล้วก็พลิกตลอดเวลาถ้าพลาดไปเนี่ยจะแบบคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องจริงๆใช่
นี่
เนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะกับเรือนโชนแสงคืนนี้
ครับ
20:30 นนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งพี่โฬมทั้งพี่หญิง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มากๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะคะ
ค่ะ
ครับ